أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بنستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Musallin dan juga musalliyat, hadirin dan hadirat, at-talibat, at-tullab, at-talibat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adab ataupun marayat merupakan satu perkara sangat penting dalam Islam. Allah Ta'ala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurat aktsaruhum la ya'qilun. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum. Wallahu ghafurur rahim. Ayat ini diturunkan kepada Bani Tamim. Kebanyakan al-mufassirun mengatakan ayat ini diturunkan kepada Tamim, sekalipun ada khilaf. นะครับ นักอธิบายพยายามอธิบายว่าอายะนี้จริงๆแล้วเป็น อายะที่ถูกประทานลงมาเพราะ เป็นกลุ่มหนึ่งของบันิตามีมนะครับมาหามีปัญหาแล้วก็มาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวัฟดุนมินบันิตามีม di tiga orang nak kata lah lebih kurang pada 10 เลย สุดท้ายสุดนะครับเป็นช่วงเวลาที่ท่านนบีกำลังไปรู้ละก็กำลังนอน หลับนอนพักผ่อนหลังซุฮรีนะครับ ที่ในฮุจรัตอินนัลลซีนายุนาดูนะกะมินวะรออิลฮุจรัตแสดงว่านบี บ้านของนบีก็อยู่ใกล้ๆกับมัสยิดฮุจรัตเป็นพหุพจน์ของคำว่าฮุจเราะห์ ฮุจเราะห์นะครับก็หลายๆห้องก็ภรรยาท่านนบีก็อยู่ใกล้ๆกับมัสยิดก็เป็นว่าฮุจรัตนะครับ พวกเขาเหล่านั้นก็อยู่ในมัสยิด ก็กำลังหาท่านนบีอยู่ ก็เรียกเลยยามุฮัมมัดยามุฮัมมัด อุครุจอิลัยนะ โอ้มุฮัมมัดมุฮัมมัดออกมานะออกมาหาพวกเราหน่อยเรามีปัญหาจะถาม ฮะ อินนัลลซีนยุนาดูนะกะมินวะรออิลฮุจรัต อักซารฮุมลายะกิลูนแท้จริงแล้วพวกคนเหล่านี้ที่เรียกท่านนบีนะครับซึ่งกลุ่ม มาจากกลุ่มของบันิตามีเป็นผู้ที่ ส่วนใหญ่พวกเขาเป็นพวกบดาวีที่ไม่เข้าใจในเรื่องของอัดับในของมารยาทและสัตว์อะไร วะลาอันนะฮุมซาบรูถ้าพวกเขานั้นได้อดทนนิดหนึ่งซอบัตนิดหนึ่ง ฮัตตาตัครุจอิลัยฮิมจนกว่า อดทนให้ท่านนบีได้ออก ละคานะค็อยรัลละฮุมเป็นสิ่งที่ดีมากแก่พวกเขา วัลลอฮุกอฟูรุรเราะฮีมแท้จริงอัลเลาะห์ตะอาลาทรงให้การอภัยแล้วก็ทรงให้ ทรงความเมตตา นะครับเพราะนั้นการเรียกการนิดะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะเขาเรียกยามุฮัมมัด จริงๆแล้วการจะเรียกคนสักคนหนึ่งก็ต้องดูในระดับด้วยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่มุสลิมทุกคนนะครับเราในฐานะที่เป็นอาจารย์ในฐานะที่เป็นบุคลากรที่เป็นฐานะ นักศึกษา แต่นี้พวกบันิตามีมก็เรียกท่านนบียามุฮัมมัดเรียกชื่อโดยตรงเลยแทนที่จะว่ายารอซูลุลลอฮ์ ยาอาบากอซิมละยามุฮัมมัด คนที่เรียกลักษณะอย่างนี้เป็นคนถ้าว่า ตามหลักของอาดับมารยาทเป็นคนที่ไม่ค่อยมีมารยาทสักเท่าไหร่ ถึงแม้ตัวเองอาจจะมีฐานะสูงส่งถึงแม้ตัวเองจะอาจจะ รวยกว่าถึงแม้ตัวเองอาจจะมี อะไรนะมีหน้ามีตาในสังคมแต่ณบริบทหนึ่งเราจำเป็นจะต้องประกอบต้องทันเหตุการณ์วันนั้นตอนนี้เป็นทางการแบบไหนนบีพวกเขานั้นอยู่ในมัสยิดนบีข้างๆภรรยาท่านนบีประมาณ5 6 7 คนประมาณนั้นนะ ก็เรียกโดยตรงเลยมุฮัมมัดมุฮัมมัดตรงไหนนะครับแทนที่จะว่ายามุฮัมมัดยารอซูลุลลอฮ์โอ้รอซูลของอัลลอฮ์ยาอาบากอซิมโอ้คุณพ่อของกอซิมคือลูกท่านนบีชื่ออาบากอซิมลักษณะนี้เราก็เช่นกันนะครับถึงแม้ว่าเขาจะเป็นพระโรง เราอาจจะเรียกเขาว่า เบลลอก็ได้ไม่ว่าอับดุลลอฮ์ตาด ไม่ได้ เรียกนั้นได้แต่มารยาทไม่มี นะครับถ้าเด็กว่าเด็กล้ออะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าดูบริบทใกล้ตัวต่อตัวก็เราอาจจะเรียกได้ล้อ อะโซ มึงกลัวอะไรก็ว่ากันไปถ้าอยู่ในความกันเองในบทแต่อยู่ในสถานการณ์ที่ทุกคนกำลังเฝ้ามอง เดโมกาเวและต่างๆนี้เราต้องดูด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่การพัฒนาบุคลากร การพัฒนา pembangunan manusia ถ้าสำหรับ pembangunan manusia เป็นสิ่งที่ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งระดับนี้เราควรจะพูดอย่างไรระดับนี้คุณอย่างไรถึงแม้ว่าตัวเองจะอายุน้อยจะอยู่ตำแหน่งสูงกว่าแต่ไอ้คนอยู่ต่อหน้าเราอาจจะเป็นอาจารย์ของเราอาจจะเป็น คนที่มีอายุมากกว่าเราอะไรต่างๆเหล่านี้เราพยายามเรียกคำให้ดีอย่าอาจจะเป็นปอจีก็มอจีก็อะไรต่างๆเหล่านี้อันเป็นสิ่งที่ นักวิชาการโดยเฉพาะในระดับโลกเขาให้ความสำคัญเพราะนั้นความซอฮะลาลฮารอมไม่ใช่ประเด็นนะครับแต่ประเด็นจะคุยในเรื่องของการให้เกียรติเพราะการอยู่ด้วยกันนะครับการให้เกียรติเป็นสิ่งที่สามารถที่จะ สานสัมพันธ์กันได้การให้เกียรติไม่ใช่เพราะเขามีเงินเยอะกว่าอายุไม่นานหมดเงินเมื่อไหร่เขาไม่คบกับเขาและมีรถเมื่อไหร่ รถเสียเมื่อไหร่เขาไม่คบกับเขาแต่เขาให้เกียรติเขาคนอื่นจะให้เกียรติอยู่ด้วยแล้วก็จะอยู่ด้วยกันในนี้นานๆก็จะนึกถึงนะครับวันนั้นฝากพวกเราทุกคนครับในฐานะที่เป็นอาจารย์ในเป็นบุคลากรอาจจะเป็น เจ้าหน้าที่ภารโรงนะครับใบปริญญาเป็นไม่ใช่สิ่งสำคัญแต่สิ่งสำคัญนี่คือกิริยามารยาทในการสื่อสัมพันธ์ของเราในการนิดาของเราจะใช้ยาจะใช้ปอจิจะใช้มอจิจะใช้อะไรต่อแต่อันนั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้องดูต้องคำนวณในว่าณสถานการณ์นั้นเราควรจะพูดอะไรนะครับขออัลเลาะห์ตะอาลาทรงประทานความบารอกัตความจำเริญกับพวกเราทุกคนอักุลุกอลิฮาดะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลิวะลักุมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์